10 ค่ะลำดับที่ 6 นะคะ นายณรงค์สุขประเสริฐค่ะ เลือกผลงานเพลงประกวดโรคประหลาดค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ยปวดฟัน ทุกวันโรคภัยมาเยี่ยมบ้านปวดฟันนิดก็คิดอยากแต่งงานเปรี้ยวปากเห็นสาวแล้วอยากรับทานถ้าแต่งงานนี้มันจะหายไหมเนาะ โอ้ยปวดหัวตามัวหูชาทั้งสองด้านปวดหัวนิดก็คิดอยากแต่งงาน ท้องอืดหายใจก็ฝืดรำคาญ ถ้าแต่งงานนี้มันจะหายไหมเนาะ ยากินยาดมยาฉีดยาทา ซื้อมาไว้ในตู้ยาประจำบ้าน ว่าจะใช้บรรเทาโรคอยากแต่งงานใช้เท่าไหร่ก็ไม่บรรเทาอาการ ถ้าแต่งงานนี้มันจะหายไหมเนาะ โอ้ยเบื่อจัง ลำพังคิดไปกลัวฟุ้งซ่าน เบื่อชีวิตเพราะคิดอยากแต่งงาน ตาเขม็นหัวใจหยุดเต้นตั้งนานถ้าแต่งงานนี้มันจะหายไหมเนาะ ยากินยาดมยาฉีดยาทา ซื้อมาไว้ในตู้ยาประจำบ้าน ว่าจะใช้บรรเทาโรคอยากแต่งงานใช้เท่าไรก็ไม่บรรเทาอาการถ้าแต่งงานนี้มันจะหายไหมเนาะ โอ้ยเบื่อจัง ลำพังคิดไปกลัวฟุ้งซ่าน เบื่อชีวิตก็คิดอยากแต่งงาน ตาเขม็นหัวใจหยุดเต้นตั้งนานถ้าแต่งงานนี้มันจะหายไหมเนาะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นผู้ประกวดลำดับที่ 7 นะคะ นายบุญชัยโพมั่นนะคะ วันนี้จะมาประกวดในชื่อเพลงลูกทุ่งค่ะ